สวัสดีครับวันนี้พบกับครัวลุงเออีกแล้วนะครับผมยามเย็นครับผม วันนี้ ไก่ครับผม พอดีเราก็หมักเรียบร้อยครับผม ก็มี กระเทียมพริกไทย ผักชีรากผักชีแล้วก็ปรุงรสซอส หมักทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงครับผม 2-3 ชั่วโมง นี้เราจะมาย่างครับ ไม่ได้ย่างนะอบ นี่ครับผมเตาอบเรา ใช้เตาไอ้นี่แล้วผมเตาเผาข้าวหลามนะครับจริงๆเป็นเตาเผาข้าวหลามนะครับผมทีนี้เรามาอบ ไก่แปรสภาพ ช่วงนี้ไม่มีไม้เผาข้าวหลาม เดี๋ยวมารอติดตามนะครับผม ว่าออกมาสีสันจะเป็นไงครับผม ครับผมก็ตอนนี้ผ่านไป ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม1 ชั่วโมง ใส่ถ่าน2 เตาครับผม ไก่ครับสีสัน น่ากินเลยครับ จากย่างตั้งแต่5 จะ 6 โมงครับผมตอนนี้มืดแล้ว ต้องใช้ไฟฉายครับ แสงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เอาตากล้องครับมือหนึ่งถือตะแกรงวางให้หน่อยครับ เดี๋ยวเอาไก่ให้เขาชมครับเอาตะแกรงวางครับ ดูสีสันไก่ครับ โอ้ สุกน่ากินครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ครัวลุงเอก็ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมฝากติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมแต่ว่าเวลาถ้าทำนี้มันต้องใช้เวลาครับผมกว่าจะได้กินครับผมแต่ถ้าอบปี๊บมันก็จะไวกว่าเพราะว่าพื้นที่มันเล็ก กว่าอันนี้มันใหญ่ครับผมพอดี เรายังไม่ได้เจาะปี๊บก็เลยเอาอย่างนี้ก่อนครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมฝากไว้ด้วยครับผมกับครัวลุงเอ แชแนล ครับผม Facebook TikTok YouTube ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ